rurakphasathai
ตอนแมง-แมลง ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
กำลังให้อาหารแมลงมุมครับ ตั้งใจว่าเปิดเทอมจะเอาไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยล่ะ
ต้องเรียกว่าแมงมุมจึงจะถูกต้อง
จริงเหรอคะ แล้วแมงกับแมลงต่างกันยังไงคะ
ความแตกต่างของแมงกับแมลงอยู่ที่แมงจะมี 8-10 ขา เช่นแมงมุมนี่ไงล่ะ ส่วนแมลงจะมีแค่ 6 ขาจ้ะ อย่างแมลงวันแมลงปอเป็นต้น
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
คนส่วนใหญ่มักจะจำสลับกันที่จริงก็จำได้ง่ายๆว่าแมงมี 8-10 ขา ส่วนแมลงมี 6 ขา ต่อไปคงไม่จำสลับกันแล้วนะจ๊ะ
ไม่จำสลับกันแน่นอนครับ
ดีแล้วจ้ะเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะจ๊ะ